สวัสดีครับ พบกับโจ้อีกเช่นเคยครับผมนะฮะวันนี้เราก็อยู่กับตัว Hyptec HT Premium นะฮะตัวนี้เป็นสีดำภายในดำนะฮะตัวนี้ก็เป็นรถรอส่งมอบอีกเช่นเคยนะครับผมนะฮะเห็นเงาเงาแบบนี้นะครับนี่ตัวนี้เราทำการเคลือบแก้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับตัว เอช ที Premium นะครับผมนะฮะส่วนราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับผมนะฮะตัวนี้วิ่งได้นะฮะหกร้อยยี่สิบ กิโลต่อหนึ่งการชาร์จเลยนะครับตัวนี้รองรับ supercharge นะครับผมนะฮะ ตัวนี้เป็นแบตแปดร้อยโวลต์นะครับผมนะฮะเดี๋ยวพามาดูรอบคันสวยๆนะครับสำหรับตัว Hyptec HT Premium นะครับผมนี่ สีดำบอกเลยว่าหล่อมากๆนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็น ตัว AION V หรือเป็นตัว Hyptec นะครับบอกเลยว่าสีดำเนี่ยสวยจริงๆเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนิดนึงนะครับนี่นะฮะไฟเขาค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้เป็นไฟแบบคริสตัลนะฮะ นี่นะครับ สวยๆนะครับ อ่านะครับ เป็นแบบ diamond นะครับนี่ไฟของเขาค่อนข้างสวยนะครับไฟหน้าเป็นแบบอัจฉริยะนะฮะสูงต่ำโดยอัตโนมัตินะครับนี่ตัว ด้านหน้าของเขานะครับก็จะมีอ่าเซ็นเซอร์นะครับทั้งหมดสี่จุดนะครับด้านหลังสี่จุดนะครับมีกล้องรอบคันให้นะครับนะฮะ ตัวฝากระโปรงนะครับตัวด้านหน้าเนี่ยของเขาจะ มีที่เก็บของให้ด้วยนะครับผมนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราดูด้านข้างกันนิดนึงนะครับ นี่ตัวนี้แม็กพร้อมยางของเราตัวนี้เป็นขอบยี่สิบนะครับนะฮะไซส์ยางสอง สี่ ห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบนะฮะตัวล้อแม็กนะครับเป็นสีแบบ สีดำนะครับตัดสีเงินนะครับตัวนี้เป็น จริงๆเขาเป็นแม็กนะครับนะฮะแต่ตัวนี้มีเป็นฝาครอบสามารถถอดได้นะฮะยางของเขาเป็นยางโยโกฮาม่านะฮะนี่ สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวพาดูรอบคันนิดนึงนะครับพาดูรอบคันเนี้ย ตัวนี้เคลือบแก้วมาแล้วนะ นะฮะ เคลือบแก้วมาแล้ว ค่อนข้างหล่อเลยนะครับคันนี้จะส่งมอบให้กับคุณลูกค้าพรุ่งนี้นะครับนะฮะฟิล์มตัวนี้เราติดของอ่าคาร์ดินอลนะครับนะฮะเป็นเซรามิกนะครับ นะตัวนี้เรากำลัง ชาร์จให้ลูกค้าอยู่นะครับ นะฮะเพราะว่าพรุ่งนี้ส่งรถเก้าโมงนะครับ เก้าโมงเช้าเดี๋ยวเราดูด้านหลังกันก่อนนะครับนี่ ด้านหลังก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับปรับระดับได้นะครับนี่ สามารถตั้งระดับ ความสูงของฝาท้ายได้นะครับนี่เดี๋ยวดูด้าน นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเก็บ สัมภาระนะฮะเก็บอุปกรณ์ตัวนี้จะมีที่ปะยางฉุกเฉินให้นะครับนี่ดูด้านหลังนะครับนี่มีไฟส่องสว่างพร้อมกับตัวสิบสองโวลต์จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ นี่ นะฮะเบาะพับได้หกสิบ สิบ สิบนะครับนะฮะสามารถปรับเอนได้นะครับ บอกเลยว่าหล่อจริงๆนะ นะครับสำหรับ คุณลูกค้าที่หาอยู่นะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะฮะสำหรับตัวรุ่นนี้นะ เพราะว่าขับดีจริงๆนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ยังไม่เคยทดลองขับนะฮะเรียนเชิญนะครับ ตัวของเราเนี่ยมีรถทดลองขับให้กับคุณลูกค้านะฮะเรามีทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นตัว Aion V Aion Y หรือเป็นตัว High Tech นะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงนะ นี่นะครับ ภายในเป็นสีดำนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับ จอขนาดใหญ่ นะจอเป็นขนาดใหญ่เลยนะครับนะฮะ สิบสี่จุดนิ้วอ่า สิบสี่จุดหก นิ้วนะครับผม ตัวนี้มีมาพร้อมกับไฟ Ambient Light นะ ไฟสวยๆนะครับ ไฟ Ambient Light นะ นี่ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ หนังเป็นหนังนัปป้านะฮะ เบาะ คู่หน้าเป็นไฟฟ้านะฮะ พร้อมกับ Memory Seat นะครับ บันทึกได้สามตำแหน่งนะครับ ตัวนี้จะมีเบาะนวด นะฮะ ตัวนี้จะมีเบาะนวดให้นะครับ พร้อมกับตัวระบายอากาศให้นะครับ คู่หน้านะครับ ตัวนี้ มีโหมดงีบนะฮะ นี่ ตัวนี้เป็นกระจก frameless สองชั้นนะครับ นี่นะ นี่สองชั้น บอกเลยว่านั่งในรถคันนี้ค่อนข้างเงียบนะฮะ เวลาที่เรา ขับรถเนี่ย ได้ยินแต่เสียงยางกับเสียง พัดลมในตัวรถเลยนะครับนะฮะ มาเดี๋ยวเราดูด้านหลังกันนิดนึงนะฮะ นี่ด้านหลังนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ปู ปูพรมให้นะครับ ตัวนี้เป็นพรม หก ดี นะครับ นะฮะ ตัวนี้เป็นพรม หก ดี นี่ คุณทุก ทุกคนดูครับเนี่ยการเอนการปรับเบาะของตัวด้านหลังนะ ปรับได้ค่อนข้างเยอะนะครับนะฮะ ปรับได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมนะฮะ และที่สำคัญ ตัว ตัวนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้จะมี ที่วางเท้านะครับสำหรับฝั่งขวาจะเป็นโต๊ะสำหรับ นั่งทำงานได้นะครับผมนะฮะ นี่ไฟ Ambient Light ค่อนข้างสวยนะ นี่ยาวมาแบบนี้เลยนะครับ เวลาเปิดใช้กดตรงนี้นะครับนะฮะ เปิดประตูออก แต่เราก็ยังมีตัวฉุกเฉินนะ นี่ตัวฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ครับ นี่ตัวนี้อยู่ตรงนี้เป็นแมนนวลนะฮะ สมมุติว่าเรากดเปิดไม่ได้ สมมติกดตัวนี้เปิดไม่ออกนะ นี่ประมาณนี้นะครับ หลังคาเป็นหลังคาแก้วนะครับ พร้อมกับม่านไฟฟ้าให้นะฮะ ภายในเลือกได้นะครับสองสีนะครับมีสีส้มกับสีดำนะครับ ส่วนคันที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นสีดำนะครับนะฮะ นี่ หล่อๆแบบนี้นะครับสำหรับคุณลูกค้านะฮะที่สนใจนะฮะสำหรับตัว Hyptec HT Premium นะฮะมีทั้งหมด สี่ สีเลยนะครับ มีสีขาว มีสีดำ มีสีเทา แล้วก็สีเงินนะครับ ส่วนภายในเราเลือกได้ทั้งสองสีนะฮะไม่ว่ารถของท่านจะเป็นสีอะไรภายในเลือกได้นะฮะทั้งส้มและก็สีดำเลยนะครับนะฮะแคมเปญสุดพิเศษนะครับนะฮะตัวนี้ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ ดาวน์ สามสิบ ผ่อน สี่สิบแปด งวดนะฮะราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับผมนะฮะ หล่อๆแบบนี้นะครับ เรามีรถทยอยลงนะครับ พร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะฮะชอบสีไหนนะครับ ก็ inbox หาโจ้ได้เลยนะครับผมนะฮะรอๆแบบนี้รอรับพรุ่งนี้นะฮะสนใจอยากมาทดลองขับนะฮะอยากได้รถสีอะไรแจ้งโจ้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม